สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกในวันที่ 4 ธันวา 65 นะครับเนาะ พ้อกันอีกแล้วครับกับอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ มื้อนี้สิมาอัปเดตแม่งัวให้เบิ่งครับ ตัวนี้เป็นแม่งัวท้องใกล้คลอดจากคลิปที่แล้วหว่าง 4 มื้อนี้เด้อครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้คลอดลูกออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ได้เป็นลูกชายเด้อครับเด้อ เป็นตัวผู้เนาะ คลอดเองบ่มีปัญหาอิหยังครับ คลอดตอนหว่างเที่ยงคืนนี่ครับ นี่นะครับ นมแม่เพิ่นไข่แฮง แต่ก็ลูกก็ดูดไปแน่แล้วล่ะ ฮอยลูกดูดไปแน่ละ นี่นะครับนะ ได้เป็นลูกชายหน้าตาน่าฮักน่าชัง น้องธันวานะครับเนาะ <laughs> นี่ แม่นี่ดีครับ จับบ่ายลูกได้ครับ บ่มีปัญหาอิหยัง บ่ฮ้ายครับ แม่นี่น่าเลี้ยงครับ จับบ่ายเฮ็ดหยังได้เบิดครับ บางโตนี่เข้าใกล้ลูกบ่ได้เด้อครับ แม่นว่าตอนบ่ทันคลอดลูกอาจสิดี อาจสิเชื่องนะครับ อาจสิคุ้น แต่ว่าคลอดลูกไปแล้วเข้าใกล้บ่ได้ก็มีหลายเด้อครับเด้อ แต่ตัวนี้ก็เชื่องตั้งแต่ตอนมานอยู่ ตอนท้องอยู่ คลอดลูกก็ยังเชื่องครับ บ่ฮ้ายครับ น่าเลี้ยงแฮงครับ กะกะไว้ว่าหลังจากที่คลอดลูกได้ประมาณสักพักหนึ่งเนาะครับ ผมก็สิได้ทำการฉีดยาบำรุง ยาฆ่าพยาธิให้เพิ่นเนาะครับเนาะ เพื่อสิเบิ่งว่าเพิ่นสิอ้วนขึ้นบ่เนาะครับเนาะ หลังจากที่ตอนท้องอยู่นี่ให้กินจั่งใดก็บ่อ้วน <laughs> สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้เนาะครับ ฉีดยาก็ย้านมันมีผลต่อลูกงัวในท้องเนาะครับ ผมก็เลยถ่าให้เพิ่นคลอดก่อน ให้ถึงเวลาก่อน นี่ครับ ลูกชายก็แข้งขาดีครับ แต่ตอนนี้ยังลุกยืนบ่ได้ปานใดเนาะครับเนาะ ยังบ่แข็ง แต่ก็บ่โดนดอกครับ เพราะว่าเพิ่นก็ลุกกินนมได้แน่แหละ สังเกตได้จากนี้นะครับ นมเหี่ยวๆ จั่งซี้ สิเป็นฮอยดูดเนาะครับเนาะ คันเป็นนมเหี่ยวๆ จั่งซี้นี่ นี่ก็นมเหี่ยวๆ เหี่ยวๆ จั่งซี้ ลูกงัวดูดแล้วครับ นี่ก็เหี่ยวแน่อยู่ เป็นร่องรอยของการดูดของลูกงัวเนาะครับเนาะ เนี่ย วันนี้ก็มาต้อนรับน้องธันวาเนาะครับเนาะ ลงคลิปไปบ่โดนปานใดก็คลอดลูกแล้ว โอ๊ย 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 ลุกได้บ่เนาะ <laughs> นี่นะครับ ก็ลุกยังบ่แข็งปานใดครับ ลุกได้แน่บ่ได้แน่ก็ปล่อยให้เพิ่นเบิ่งกันไปตามธรรมชาติ คันมันบ่เกินไป แต่คันมันเกินไปเราก็ต้องซอยมันแน่ครับ แต่ ณ ตอนนี้ก็คือบ่มีปัญหาอิหยังที่น่าเป็นห่วงหลายเนาะครับเนาะ ตัวนี้ลูกเป็น เจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าเป็น พ่อเป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์เนาะครับเนาะ แต่กับผมก็บ่ฮู้ว่ามันบีฟมาสเตอร์จักเปอร์เซ็นต์ <laughs> ออกมาส่ำนี้แหละครับ เป็นพ่อทับแท้นะครับ บ่แม่นผสมเทียม ก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะครับ ก็ถ้าเบิ่งพัฒนาการกันต่อไปครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ยังเบิ่งหยังบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าลูกบีฟมาสเตอร์นี่ เพิ่นสิตอนคลอดแรกคลอด น้ำหนักแรกคลอดมันสิน้อยเนาะครับเนาะ ตัวน้อย แต่เพิ่นสิออกมาใหญ่ทางนอกเนาะครับเนาะ ก็ติดตามกันต่อไปว่าเพิ่นสิใหญ่ขึ้น คือจั่งคำเขาซาบ่เนาะครับเนาะ สำหรับบีฟมาสเตอร์เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็จากลากันไปก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เอามาให้เบิ่งนะครับ อัปเดตให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะครับ คลอดลูกแล้ว นี่นะครับ คลอดลูกแล้วก็จ่อยคือเก่าล่ะครับ <laughs> แม่ก็กินหญ้าดีคือเก่าครับ ยังบ่ได้เอาออก เพราะว่าลูกเพิ่นย่างยังบ่แข็งเนาะครับเนาะ เอาไว้นี่ก่อน คาคอกไว้หาอาหารมาให้ หาหญ้าหาเฟือง แล้วก็มีอาหารเสริมแหน่ เพราะว่าแม่งัวตัวนี้โครงสร้างดีอยู่ครับ คันเนื้อหนังมาเต็มนี่ เป็นตาเบิ่งกว่านี้หลายครับ ก็ถ้าเบิ่งครับว่าผมสิเฮ็ดให้มันอ้วนได้บ่ <laughs> นะครับเนาะ หลังจากคลอดลูกไปแล้ว ก็ลองเบิ่งครับ ช่วงนี้ก็หญ้าหลาย ลูกเข้าหลาย คันบ่อ้วนก็จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันแค่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมีหยังอัปเดตเคลื่อนไหว เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไปแล้วครับผม ไปแล้ว ธันวาน้อย